ฉันก็เลยไม่เห็นอะไรเลยลุกก่อน
ที่
เอ้า
มันอยู่ไหน
Two thousand years later.
โอ้ ใครวะ โอ้ย มีแต่คนรวยนะมีรถเอามาขับ
ไม่อยากจะอวด มอไซค์สีชมพูจะบอก ให้
It is showtime!
ไม่ใช่ฟีดยิงเขานะฟีดตาย
Watch out!
ลงนี้เลย
ฮะ
อ้าว
มันไม่ทัน
ฮะ
สกายเป็นอะไร
Marked a location.
ไอ้นี่เหรอ
ใช่มันมัน
รถไม่ไป
ไม่ไม่ไป
เราไม่ยอมไป
แต่ว่าตรงนั้นมีตัว
ลิงที่ไฟอ่ะเธอ
ตรงนั้นมีตัว
เป็นเหมือนกันบางที เฮ้ย
อี
อย่านะ
อีมีตัวนะจ๊ะอีมีตัวนะจ๊ะระวังนะจ๊ะ
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะแหลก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 
เอ้ยมันเดือดมันเดือดแล้ว
โอ้ย
ใช่มาเดือดมาหลายตีไงเลยไม่ไป
ต้องรอก็ได้ยังไม่เดือด อุ้ยอยู่ดิลงไปได้ ยู เอ็ม พี ไม่พอ ชีวิตแม่นางนมโตอยู่ข้างหลัง
ไม่ได้
ไม่ใช่คือมันชื่อนมโต
ไม่ได้นมตู
เอ็มโฟร์จ้ะ
เออ
I got supplies.
นางนมโตอยู่ตรงนั้น เราก็ไม่เห็นนมโตซะด้วย นางก็หลอยยิงเราไปเลย กำลังจะยิงแบบข้างๆกำแพง
ดากหัก นะ
บุสี่คนเมื่อกี้ก็ไม่พูดไม่จาอะไรพอตอนตายแล้วมาพูดอุ้ยหำหลอดเอ้ย
ไม่
คนละคนคนละตี้คนละตี้ใจเย็น
ถามถามหลอด
ดูสีตาที่แล้ว
คนละคนค่ะ
<laughs> เยี่ยมันอ้อมมาข้างหลังเรา
เดี๋ยวน่าจะ
เปิดเขาก่อนแต่ล้วงก่อน
ส่วนมากนะเปิดก่อนตายก่อน เปิดก่อนได้ตายอ่ะ
กู
I'm recalling a teammate.
สองแม่
เนี่ยมันเอาลูกซองยัดหน้ามาหาเบอร์สี่แล้วล่ะ
โหดมาก
Thanks.
ขวามือเบอร์สี่ สามตัว ลงยัดเลยไหม
โอ้คือหลายแท้
ได
โอ้
้
ปวดโป้เนาะ
สวย
ดาวดาวตัวนึง
Awesome.
ไปหน้าแจ็คกี้ตัวนึง
อีกสองตัว อยู่ไหน
Watch out!
อยู่ข้างหน้าแจ็คกี้เลย
โห
ใช่ใช่
แม่นาง ฉันก็เลยไม่เห็นอะไรเลยลุกก่อน
Help!
มันหันไปไหนวะปืนเฮียนี่
ยิงยิงยิงช่วยนะ
ลูกซองเยอะ
I got supplies.
โอ้ดูสิอ๋อไม่ถึงยังไม่ถึง
จะดับแล้วจะดับแล้วสกาย
ลูกเขาหมดลูก
ตายตายตาย
ไปซ้ำหน่อยไปซ้ำหน่อยไปซ้ำหน่อย ไปซ้ำมันไปซ้ำมัน
ไอ้นี่ เลือดแม่งยุบอย่างไวโคตรดีเลย
Awesome.
เอ๊
โอเค
นี่ขอบคุณฮะ
ลูกหมดพอดีลูกหมดเกลี้ยงเลย
เอายาด้วย
โอ้เออ
<laughs> ไม่มียาด้วยดิโอ้ชีวิต
ไปใส่ไหนเก็บเอาศพมัน เก็บเอาศพมัน
ขำที่ฝ่ายเลย จะจะไม่จะไม่รอดแล้วเมื่อกี้
ไม่ มันยังน็อกอยู่นะ
ใช่ใช่
ที่ดึงปะข้างบนอะ
ใช่
ไหนศพมันเมื่อกี้
อันนั้นจะไป
ขอยา
แต่เราหน่ะวิ่งไปแล้ว
อืม อย่าเชื่อมันแต่เราวิ่งไปแล้ว
มียาบ่น่ะ
บอฮะ
มียาบ่น่ะ
มีเปล่า
บอ
อืมอืมอืมให้แล้วอ่ะ
เอามานี่แม่
ค่ะขอบคุณฮะ
ให้แล้วให้แล้ว
ฮะ ฮะได้แล้วจ้ะ มันอยู่ตรงไหนอะเมื่อกี้พี่ได้ยินเสียง
น่าจะหลังคาระวังนะ มันได้ยูซี่อ่ะ
อืม โอ้นั่นไงจริงด้วยหลังคาจริงด้วย
อืม
หลังคาอันใหญ่เลย
เฮ้ย
กลัวจังตรงเดิมหนีก่อน
อะไรอะขมตูด
ผมผมผม
ขมตูด
ไม่นี่ตัวนี้ตัวนั้นจอดรถ
Help!
โอ้โห
Watch out!
สกายโดด
เอ้า ข้างหลังเข้าอีก
ตีมัน
Help!
เอ้า
มันอยู่ไหนวะทำไมแจ็คไม่เห็นน่ะ
กูก็หันไปหันมาแล้วทีนี้
Marked a location.
อ๋อมันโดดลงมาแล้วแม่โดด ลงแล้ว
Watch out!
โอ้เอ้ย
เอ้าไปใช้แล้ว มันหนีว่ะ
อืม ไปข้างในป่ะ
เอ้าอย่าเพิ่งสับให้ดิ อยู่ข้างหน้าเนี่ย
ปั๊มยาไป เสียงมันไอ้นี่ไปแล้วเนาะ
ระเบิด
ตรงสโมกใครอ่ะ
ข้างหลัง
Watch out!
วินี่ไง
สวย
เย้
Awesome.
โอ้โห ปกติอีก
มันมันขึ้นไปที่ดึงแล้วเหรอ
เกือบตาย
หมดแล้วนี่ดึงหมดแล้วนี่ เหลือตัวเดียวตรงเพื่อนอะตรงเบอร์สี่อะ
อ๋อ
อ้าวก็เมื่อกี้เห็นมันสโมกไปไหนแล้ว
มันดึงหมดแล้วแม่ เหลือมันไอ้ตัวนั้น
อืมมันเป็น
เบอร์สี่อยู่ไหน
เหลือตรงเบอร์สี่
นู่นเบอร์สี่อยู่นู่น
ไปล่ามัน
เรา
<chuckles> ว่าไปล่ามันว่า
เรา
ว่า
<laughs>
<laughs>
ไปล่าเลย
เออ
เพื่อนดึงไม่ได้นะ
ส
เราผู้
คะมัวแต่ขับชีวิต
กายไปอันนี้หรือยังสกายไปอีเวนต์มาหรือยังรอบนี้
ไปแล้ว สนุกมาก
จริง
แปลงร่างเป็นแปลงร่างเป็น
ฉันเป็นหมาป่านะจะบอกให้
แวมไพร์ ชนะด้วยไงตาเมื่อกี้
เป็นแวมไพร์มันมันมันบินช้าว่ะเราตายกลางอากาศเราเลยไม่อยากบิน <laughs> เราเป็นหมาป่าดีกว่า
<laughs> ชอบอีโกน
ตาหน้า
แล้วอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ยอยู่ไหน
จะตี คน คนด่าจะไปไหม
ตอนนี้ตายแล้วจ้ะ
เว้ยนี่ไงนี่ไง ฮัลโหลฮัลโหล
ยังไงแม่
ผู้ใด
Watch out!
นี่อยู่ทางนี้แหละมันแลนอยู่มันแลนอยู่มันแลน
อุ้ยแหลกอ่ะ
เนี่ยมึงจื้อไหม
สวย
Awesome.
อุ้ยนิมิตเต็มเลย
จะจื้อ
อืม
<laughs>
เสียงหัวเราะเลยนะ
<chuckles>
เฮ้ยนี่ไง
อยู่ไหนแม่ไปไหนแล้ว
ไฟไฟ
Watch out!
อุ้ยโอ้กูไม่อยากเป็นก้วนงามเด้อ อยู่ทางไหนวะ
นู่น
ไม่มีส โมกด้วยนะชีวิต
Watch out!
โกดังอ่ะ
นอกจากไม่มีสโมกแล้วไม่ไม่ไม่มียาด้วย
จะมกให้
ไม่เห็นมันอ่ะดิ
ระเบิด
เออดีดีดี
ระเบิดอ๋อ สโมก
โอ้ตกใจหมดเลยป้าปลาไว้ให้ไผนี่
ตกใจ ระเบิด
เราก็บอกว่า
ไม่ทันทำยาอยู่
อื้อฮือ
ทำยาอยู่ทำยาอยู่
ยิงยิงโอ้ยมันลากอีแม่เลยเหรอดึงได้ปะ
ยิงมันยิงมัน ใช่
อือไม่น่าจะทัน
โอ้ย
ฮึบ ๆวิ่ง
ไม่ทันแล้ว
ทัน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 
แปดวิไม่ทัน
หกวิห้าวิ
ทัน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 
I'm recalling a teammate.
อุ๊ยทันด้วย
ไม่
สุด
ไม่ทันเชื่อนะ
สุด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 อี
มันตั้งสิบวิไปไปไปล่ามันเดี๋ยวไปอีเวนต์กัน
ขวา ตรงเมืองกระท่อมอะ ตรงกระท่อมที่เราลงอะ
เบิ่งกระท่อมเฮ้ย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 ฝั่งนี้มันมีตัวอยู่แล้วแม่งยากกันเนียนเนียนหวยเอ้ยแอบมองใครไม่ได้เลยอ่าเออมันเก็บอือหืออือหืออือหือ
ไหนๆเก็บของ โอ้โฮ เก็บหัวโยกเลย
ไอ้เหี้ยเก็บเอาเก็บเอา
เอ๊ะเหมือนบอตเลย ระวังหลังเด้อ อีสองตัวนั้นน่ะ
เฮ้ยเบอร์สี่ไหนวะ <laughs> เฮ้ยเป็นตะลุ้นตัวเองมากเลย
เข้าวงจ้ะ เข้าวงจ้ะ
แล้วกลัวหลังมา
Help!
หลังนั่นไงบอกแล้ว
กลัวหลังมาไอ้เหี้ย
ไม่ดูหลังเลย วิ่งหนีอย่างเดียวเลยอะ <chuckles> วิ่งหันตูดให้เขาอย่างเดียวเลย
แล้วมันก็
บอกให้ระวัง
นี่ โอ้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 
หลัง
ทันก็ไม่ค่อยจะทันเขานะประเด็น
ในบ้าน ในบ้านมีสไนด์ด้วยอ้
Watch out!
อือใครฟาดอะไรมาเนี่ย
โอ๊ยสโมกว่ะ
อ๋ออ๋อจะทันเหรอเลือดเรายุบขนาดนี้ไม่น่าทันนะเธอ <laughs> ร้องด้วยนะ <laughs>
ในบ้าน โอ้โหก้อนหินข้างหน้าอีก